เคยสงสัยไหมว่าทำไมสุนัขบางสายพันธุ์ถึงไม่มีเสียงเห่าเหมือนหมาทั่วไป สุนัขสายพันธุ์เบเซนจิที่มีต้นกำเนิดจากแอฟริกากลางนั้น ขึ้นชื่อว่าเป็นหมาที่เห่าไม่ได้จริง ๆ เหตุผลหลักมาจากโครงสร้างกล่องเสียงที่แตกต่างจากสุนัขสายพันธุ์อื่น กล่องเสียงของเบเซนจิมีลักษณะแบนและแคบกว่าปกติทำให้ไม่สามารถสั่นสะเทือนเพื่อสร้างเสียงเห่าแบบดังกังวานได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกมันเงียบสนิท เบเซนจิจะสื่อสารด้วยเสียงที่เรียกว่าโยเดลหรือบารู ซึ่งเป็นเสียงคล้ายการร้องเพลงแบบโยเดลของมนุษย์ เสียงนี้เกิดจากการที่พวกมันหายใจเข้าและออกพร้อมกันขณะส่งเสียง นักวิจัยเชื่อว่าลักษณะพิเศษนี้อาจเกิดจากการผสมพันธุ์แบบคัดเลือกมานานหลายพันปี ชาวอียิปต์โบราณและชนเผ่าในแอฟริกาต้องการสุนัขที่เงียบเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ สถิติแสดงให้เห็นว่าเบเซนจิมีอายุขัยเฉลี่ย 6-12 ปี และมีน้ำหนักประมาณ 9-11 กิโลกรัม ความพิเศษนี้ทำให้เบเซนจิเป็นที่นิยมสำหรับคนที่อาศัยในอพาร์ตเมนต์หรือพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเรื่องเสียงรบกวน หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ